วันนี้ ซี ดับเบิลยู Soft ขอแนะนำเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพใหม่ สาม รายการ ที่ใช้ เอ ไอ สำหรับ ซี ดับเบิลยู ทรี ดี เครื่องมือแรกที่เราต้องการแนะนำคือ Command Advisor เพียงแค่เปิดใช้งานเครื่องมือโดยเลือก Show Command Advisor ในการตั้งค่า แท็บเครื่องมือแบบลอยสามารถย้ายและปรับแต่งได้ง่าย ตามความต้องการของผู้ใช้ โดยการใช้พลังจากปัญญาประดิษฐ์ Command Advisor ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานตั้งแต่เริ่มต้น โดยแท็บเครื่องมือมีการปรับเปลี่ยนคำสั่งแบบไดนามิก และคาดการณ์คำสั่งที่ผู้ใช้อาจใช้ถัดไป Command Advisor ช่วยให้คุณเข้าถึงคำสั่งนับพันได้อย่างง่ายดาย โดยคาดการณ์เครื่องมือที่จำเป็นต่อไปตามพฤติกรรมผู้ใช้ที่ผ่านมา และนำคำสั่งนั้นมาให้เลือกใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว Command Advisor เป็นเครื่องมือ เอ ไอ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ใช้มืออาชีพ และทำให้ ซี ดับเบิลยู ทรี ดี สองพันยี่สิบห้า เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้น ช่วยให้ผู้ใช้งานมีเวลามากขึ้นในการออกแบบทางวิศวกรรม แทนที่จะใช้เวลาในกระบวนการเขียนแบบ drawing ทำให้ทุกคนสามารถใช้ความคิดของตนเองให้เป็นจริงได้ ZWSoft มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงอัลกอริทึมเพื่อคาดการณ์คำสั่งที่แม่นยำ และตรงตามความต้องการมากขึ้น สัมผัสอนาคตของ CAD ไปกับ ซี ดับเบิลยู ทรี ดี สองพันยี่สิบห้า